เซลล์อี๊ด นัมเบอร์วัน สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์อี๊ดอีกแล้วนะคะ วันนี้เซลล์อี๊ดดูแลรถคันนี้ทั้งวันเลยค่ะ คันที่ใส่ป้ายแดงเนี่ยนะคะ คันนี้เซลล์อี๊ดจะไปส่งมอบลูกค้าถึงบ้านเลยค่ะ ระยะทางรอบนี้ไม่ไกลนะคะ สองร้อย กว่าโลเอง ขับรถชิลๆสบายๆไปนะคะ ก็ส่วนใครที่อยากได้รถ หล่อๆแบบนี้ไว้ใช้งานนะคะ ก็ฝากติดตามเซลล์อี๊ดด้วยนะคะ เซลล์อี๊ดจะมีโปรดีๆ เงื่อนไขดีๆ ไว้พร้อมบริการดูแลทุกท่านเลยนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยเซลล์อี๊ดมีไฟแนนซ์บริการทำสัญญาถึงบ้านเลย ส่งมอบรถฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามเซลล์อี๊ดไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิป เซลล์อี๊ดจะลงรีวิวคันนี้ให้ดูนะคะ หล่อหล่อจุกๆเลยค่ะ เจอกันท้ายคลิปนะคะ เซลล์อี๊ด นัมเบอร์วัน สวัสดีค่ะ